เป็นไงบ้างครับ
ครับ
เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ
เอาอีกไหมครับ ชอบไหมครับ เอาอีกไหมครับ
โอ้ไม่มีแรงแล้วอ่ะ นะไหนๆก็อุ้ยขอบคุณครับ ไหนๆก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วล่ะครับผมของพวกเรานะครับที่เตรียมมาสำหรับ
ขอบคุณครับ
มินิคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้
โอ้โห
ก็เชื่อว่านะครับทุกคนคุยอันนี้เอามาจากข้างๆไม่ใช่
เอาซื้อมา
เอาซื้อมาโอเคขอบคุณครับ
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ เรียกได้ว่าเป็น แปลกใหม่สำหรับพวกเรานะครับก็คือแต่งตัว แล้วก็ร้องเพลงเป็นแบบสไตล์ของเพลงเป็นเพลงจีนนะ
ถูกต้องครับปกติแล้วเราไม่เคยร้องเพลงจีน นะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ทำอะไรแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว
เห็นพิธีแต่งชุด
พี่จำได้นะ
จอมยุทธ
ชุดฮ่องเต้
นะเป็นชุดฮ่องเต้ที่น่ากลัวมากเพราะถ้าใส่สเก็ตแล้วอาจจะไปเดินเสิร์ฟข้างนอกได้
ฮ่องเต้โชว์นม
โอ้ยขนลุกขนลุก
ขนลุกเลยโชว์นมแบบไม่รู้ตัวด้วย
นะครับ
ก็ว่าเขากินอะไรกัน
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เด็กเสิร์ฟไปไหนล่ะ
เด็กเสิร์ฟคนไหน
เด็กเสิร์ฟที่เมื่อกี้สั่งของไป
ไม่ใช่นั่นพิธี
อ๋อเหรอ พ่อผมเฉียบ
ตกใจนะครับผมถ้าใส่โลโก้ไปด้วยนี่ใช่เลยใช่ไหม
เสิร์ฟได้ครับ
นะก็เพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะฝากบทเพลงเพลงนี้แล้วกันนะครับเป็นเพลงปิดท้ายสำหรับมินิคอนเสิร์ตของพวกเรา4คนนะครับเราหวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของพวกเราทั้ง4นะครับซึ่งอย่างที่แม็กได้พูดไปเมื่อตอนช่วงกลางแล้วว่าซิงเกิลของพวกเราก็ใกล้ปล่อยแล้วสำหรับวงการบันเทิงนะครับก็อยากฝากติดตามด้วยวันที่16กันยายนนี้เราจะไปถ่าย
ใช่แล้วครับ
MV กัน
ที่สยาม
ใช่นะครับบริเวณไหนเดี๋ยวคงทราบกันอีกทีหนึ่งแต่อยากเชิญชวนทุกคน
เราต้องการหน้ามาเยอะๆนะครับผม
ถูกต้องครับต้องการหน้าม้าแต่งหน้าเต็มนะครับวันนั้นขอเป็นราตรียาวนะครับผู้ชายของสูททักซิโดนะครับเราต้องการเต็มนะครับ
เวอร์ไป เขาไป เฮ้ย MV เราจะฉายทั่วประเทศมันต้องมีอะไรที่แบบ exclusive ป่ะใช่เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าแฟนคลับเราเนี่ย
โอ้
แต่งตัว
ครับเปิดตัวใหญ่
เปิดไม่เหมือนใครครับผม
นิดนึง เพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผลงานของพวกเราทั้ง4คนนะครับแล้วก็ฝากบทเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ชิงเฟยเตอร์ยี่ครับ
พร้อมเลยครับลองกันมา
那天我在熟悉的背影，闭上你的眼睛，在我脑海里的眼睛挥散不去。我你的看出来就一声温柔，我的我的你的眼神，我想起，难道为什么会我会相信？
พร้อมกัน
谁怕我自己会爱上你？不敢让个心高的代志，谁不能起来的代志？爱你变成男子大多勇气，只怕我自己会爱上你，也是要求你才不死心，什么时候会不的自己？爱上你是我心非得已。
当雨忘记就是这里，你是迷人的眼睛，在我脑海里，你的声音不散不去。
我你的动作表情你是温柔，你的勇敢多不得起，你的坚强我想珍惜，难道为什么会我会相信？希望我自己会爱上你，不敢让自己靠别代替，把我们是没能够给你，爱你也需要现在的勇气。我自己会爱上你，勇气爱上你才不死心，想能解开内心不的自己，爱上你是我心非得已。
สังเกตได้ว่าเพลงนี้เราดำน้ำกว่าครึ่งนะครับ
ร้องตรงผมร้องตรง
แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะ มันเป็นตามเร็วสังเกตได้ว่าเพลงนี้เราดำน้ำกว่าครึ่งนะครับ
什么原因？我情愿就会想你，你是中的ร้องตรงผมร้องตรง
แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะ มันเป็นตามเร็ว
什么原因？我情愿就会想你，你是中的
สังเกตได้ว่าเพลงนี้เราดำน้ำกว่าครึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะ
ร้องตรงผมร้องตรง 什么原因？我情愿就会想你，你是中的。
มันเป็นตามเร็ว
เดี๋ยว จบแล้วเหรอ
ออฟร้องหรือยังครับ
เดี๋ยวไม่ได้ร้องเลยครับ
เอา แหม
มัวแต่ลาแฟนคลับครับ
โอ้ออฟยังไม่ทันถึงท่อนร้องเลย
อะไรเนี่ยลืม
เสียดาย
ตาย
แบ่งท่อนยังไง
เอางี้พี่เล่นอีกรอบนึงครับให้ออฟร้องเลย
พี่เลยตามนี้
ไม่เอาร้องคนเดียว
เอาเป็นว่าผมเป็นตัวแทนแล้วกันนะขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยครับยังไงพวกเราก็
ต้องครับ
ฝาก
ฝาก
Bachelor Concert
ครับ
เล่นกันในวันที่ 6 ตุลา
ไม่เข้า
ดาวโอ้
บ้า
เราไปเล่นที่เราไปเล่นจริงๆวันที่ 6 แต่ว่าประตูยังไม่เปิด ประตูเขาเปิดวันที่ 9 นะครับยังไงก็
โทษ
ติดตามนะ
เลิกแถเถอะจริงๆแซวหมดแล้ว
สี่ข้างแสบหมดแล้วฮะ
ครับวันที่ 9 ตุลาคมนะครับเพื่อความชัวร์นะครับข้อมูลที่ถูกต้องคือ 9 ตุลาคม
ครับผมธนดลเมืองทองธานีครับ
นะครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามซิงเกิลพวกเราที่จะปล่อยในเร็วๆนี้คิดว่าปลายเดือนนี้น่าจะได้ฟังกันทางคลื่นวิทยุนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ครับขอเสียงดังๆก่อนว่าวงเรามีชื่อว่าวงอะไร
ว่า
วง
เขารู้หรือยังว่าวงเราชื่อวง
เรารู้หรือยังครับชั่วโมงอะไรครับ
1 2 3
ใครพูดใส่ไหมวะ
แล้วจะมีคำถามตอบมาว่าใช้เวลาคิดนานเท่าไหร่
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อน
ครับผม
นะครับเชื่อว่าทั้งซิงเกิลของพวกเราก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับเพราะว่าพวกเราก็
ครับผม
happy มากกับซิงเกิลนี้นะครับนอกจากจะร้องเองก็เล่นเองด้วยและที่สำคัญคอนเสิร์ตนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากคอนเสิร์ตหนึ่งครับผมนะครับ
ครับเพราะว่าเรามานำเสนอแบบไม่ซ้ำใครแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้องครับเรา
มีทั้งหนุ่มโสด
ใช่
สาวโสด
ซับเฮ้ยเหรอ
ครับสาวโสดครับผม
อ๋อโอเค
ฟังให้ดีๆนะครับผมก็คือว่าพวกเราจะมาปะทะกัน9คนเนี่ย
ตกใจ ครับ ครับ
อ้ำพันกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชมาก
ฮะ ถูกใช่ครับผมปิดทันเดอร์โดมนะครับผมแล้วก็ปะทะกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับพวกเราสี่คนพี่ทีมีอะไรจะพูดไหม
พี่พูดอยู่เหรอครับ
อ่ะ
อีกรอบนึงครับพี่
พอแล้ว
ให้ออฟร้อง
ขอ F4 อีกรอบ
ผมยังคาใจอยู่ว่าออฟเพื่อนออฟผมยังไม่ได้ร้องเลยครับ
ร้ายอ่ะ
เอาควรไป
ตะกี้เอางี้โอเคเอางี้อยากฟังออฟร้องแบบสดๆไหมครับ อีกทีนึงครับเต็มที่พอ อาจัดไป ผมกำลังมีความสุข
แต่ว่าตอนนี้ผมปวดฉี่อยู่
ทุกครั้งที่เห็นหน้าคุณ ผมแทบจะหยุดหายใจ ผมไม่ได้อะไรต่อ
ผมแขนต่อไม่ได้
คุณสาช่วย
เนี่ยบอกแล้วพี่จะตีลูกนี้
ไม่นักร้องงงเลย
บอกให้ครับ
เป็นไงนะครับเพื่อนผมต้องโชว์เดียวนะฮะ
ตลอดเลยครับ
แล้วพี่ดีมีอะไรจะพูดไหมครับส่งท้าย
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาครบรอบงานครบรอบ1 ปีไม่ใช่
งาน อ๋อ
เป็นที่พอใจแล้วนะครับผม
เฮ้ยของครับขอแสดงความยินดีด้วยและอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะพิธีการต่างๆก็ได้จบสิ้นลง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้ง4คนก็อาจจะต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำให้มีค่ำคืนนี้เกิดขึ้นขอบคุณร้านมังกรหลวงด้วยนะครับสำหรับสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับที่ทำให้เรารู้ว่าเราอาจจะมีแหล่งงานใหม่ในการที่จะมาโหนสลิงถ้าเราไม่สามารถร้องเพลงได้
และเล่นร่วมเลยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณพี่ๆวงพิดานมากนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผม ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่ๆนักข่าวทีด้วยนะครับผมที่จัด
ครับแล้วก็บ้านพี่ทีด้วยนะครับ
ทุกๆบ้านครับทุกๆบ้านเลยขอบคุณมากที่มาร่วมกันในวันนี้
ทุกบ้านที่มีมาสู่โลกวันนี้ด้วยนะครับผม
นะครับเราไว้พบกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ